4 วิธีเลือกบ้านมือ 2 ที่ทำให้คุณไม่ต้องเสียน้ำตาในภายหลัง 1. ดูความต้องการของเราเองหรือ demand ว่าเราต้องการบ้านแบบไหน อยู่ใกล้สิ่งจำเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่น ที่ทำงานของเรา โรงเรียนของลูก บ้านพ่อแม่ คนไทยส่วนใหญ่นะครับเลือกซื้อบ้านใหม่ในทำเลเดิมที่เขาเติบโตขึ้นมา หรืออยู่ใกล้กับบ้านของพ่อแม่นะ 2. การใช้สอยของเรา ครอบครัวของเรามีคนอยู่กี่คน ต้องการกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำกี่ที่จอดรถ หรือบางครอบครัวนะครับมีผู้สูงอายุนะครับเราก็ควรที่จะมีห้องนอนที่ชั้น1นะครับเพื่อรองรับผู้สูงอายุด้วย บ้านที่ขายในทำเลที่เราเลือกนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง และตรงกับงบประมาณที่เรามีไหม โดยราคาบ้านนะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นราคาที่ดูจากหลาย ๆ หลังนะครับแล้วควรจะเป็นราคาที่ซื้อขายกันจริงนะครับโดยอาจจะถามจากนิติบุคคลนะครับถามจากนายหน้านะครับหรือลองเช็คลองโทรไปสอบถามกับเจ้าของบ้านเองที่เขาอาจจะขายไปแล้วก็ได้ว่าซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่ ไม่ควรเอาราคาจากในเว็บไซต์ที่เขาประกาศเลยนะครับเพราะท่านอาจจะไปเจอบางหลังที่เป็นราคาโดดนะครับสูงโดดไปเลยนะครับซึ่งบ้านหลังนี้จริง ๆ อาจจะขายมานานแล้วยังขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านไปตัดสินว่าบ้านทำเลเนี่ยราคานี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดทำให้ท่านเข้าใจว่าแถวนี้ขายแพง 3. ควรไปดูสภาพบ้านก่อนนะครับว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้านมือสองนะครับเป็นบ้านที่สร้างมานานแล้วนะแล้วก็ผ่านการอยู่อาศัยมาแล้วอาจจะมีการทรุดโทรมบ้างนะครับแต่ในการทรุดโทรมนั้นนะครับท่านควรจะดูว่าอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้ จุดที่ควรกังวลนะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างบ้านนะครับจะเป็นเสาเป็นคานคานชั้น 2 คานคอดินอะไรต่างๆ พื้นเพินอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับว่ามีความเสียหายไหมบ้านบางหลังนะครับโครงสร้างมีปัญหาตรงนี้จะแก้ยากนะครับเราใช้งบประมาณสูง อย่างเช่นว่าคานหักเสาหักอะไรเป็นต้นนะครับตรงนี้อาจจะต้องมีการค้ำยันเสริมอะไรต่างๆ ก็ควรให้วิศวกรอะไรเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าสามารถซ่อมแซมได้ไหมในจุดที่รับได้นะครับอย่างเช่น ผนังก่ออิฐฉาบปูนมีรอยแตกร้าวเส้นเล็ก ๆ หรือว่าเรียกว่า hair crack นะครับเหมือนเส้นผมไปติดอยู่บนผนังเนี่ยตรงนี้สามารถโป๊ะเก็บสีใหม่ได้ไม่ใช่เรื่องยากอะไร และในส่วนของไฟฟ้าประปานะครับบ้านเก่าเนี่ยบางทีอาจจะเดินท่อร้อยสายในด้วยระบบเก่านะครับลองไปดูว่ายังสามารถใช้ระบบเดิมได้ไหมหรือจะต้องมีการเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนท่อระบายน้ำอะไรต่างๆเป็นต้น และคำถามที่ส่งกันเข้ามามากเลยก็คือบ้านที่ไปดูเนี่ยพื้นดินรอบบ้านทรุดนะครับตรงนี้อาจจะบอกว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ากรุงเทพและปริมณฑลเป็นดินที่อ่อนมันจะมีการทรุดตัวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเราสามารถที่จะเทคอนกรีตใหม่หรือถมดินเพิ่มนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยสูงขึ้นเท่าตัวบ้านก็ได้ แต่ขอให้บ้านไม่ทรุดก็พอ 4 คือเรื่องของสัญญานะครับถ้าเกิดท่านได้เลือกบ้านแล้วที่ท่านชอบตกลงปรงใจเอาหลังนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ควรละเลยในเรื่องของสัญญานะครับหนึ่งก็คือคนที่เราคุยดีลกันมาเนี่ยเป็นคนที่ชื่อเดียวกับในโฉนดไหมคือเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงไหมควรเช็คด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ใช่เจ้าของบ้านตัวจริงนะครับก็ไม่ต้องไปทำสัญญาไม่ต้องไปวางเงินจองกับเขา 2. บ้านหลังนี้นะครับถูกอายัดอยู่หรือเปล่า ตรงนี้เช็คง่ายๆที่กรมที่ดินนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะให้ความช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดบ้านเนี่ยถูกอายัดอยู่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็อย่าเพิ่งทำสัญญาวางเงินจองนะเพราะว่าถึงเรา พร้อมจะซื้อนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะโอนบ้านหลังนี้เป็นของเราได้ 3นะครับกำหนดระยะเวลานะครับว่าเราจะซื้อขายกันเนี่ยภายในวันไหนมีเวลาเท่าไหร่ในการจัดสินเชื่อในการโอนอะไรต่างๆนะครับกำหนดราคาซื้อขายที่เราตกลงกันนะครับให้ชัดเจนและเงินจองนะครับว่าในวันทำสัญญาเนี่ยเราจะจ่ายเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่ที่ต้องไปชำระที่กรมที่ดินก็ควรระบุให้ชัดเจน และ 4 เรื่องของค่าโอนและค่าใช้จ่ายในกรมที่ดินนะครับเรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับอาจจะทะเลาะกันที่กรมที่ดินเลยค่าโอนนะครับบางทีอาจจะผู้ซื้อผู้ขายจ่ายคนละครึ่ง หรือผู้ขายใจดีออกให้เราหมดแต่ตอนนี้ได้รับการลดหย่อนโดยรัฐบาลอยู่ก็จะจำนวนไม่มากนะครับเรื่องของค่าโอน แต่จะมีส่วนของภาษีตัวอื่น เช่น ภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์เงินได้หักหน้าที่จ่าย ตรงนี้โดยปกติเป็นหน้าที่ของผู้จะขายนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตกลงกันให้ชัดเจนเนี่ยบางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดกันก็ได้ แล้วจะไปเกี่ยงกันที่กรมที่ดินว่าใครจะเป็นผู้ออกอาจจะไม่ได้โอนด้วย และนี่คือ 4 ข้อเบื้องต้นนะครับในการคัดเลือกบ้านมือสองหากท่านชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนัดหวนอสังหาหน้าโดนนะครับแล้วก็เพจมนัสศิริด้วยนะครับเพราะความไม่รู้มีราคาแพงครับ